สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปตลาดเก่า huatakhe กันนะคะ ซึ่งเรานะคะก็สามารถที่จะเดินทางนะคะไปด้วยรถไฟ Airport Link นะคะเราก็สามารถที่จะส่งด้วยรถสองแถวนะคะแปดบาทค่ะ และเรานะคะก็จะเดินกันอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเข้ามาในซอยนะคะ และนี่นะคะเราก็ถึงตลาดเก่า huatakhe กันแล้วค่ะ ตลาดเก่า huatakhe นะคะ เดิมมีชื่อว่าตลาดเก่าเรือนไม้รวมพลท่านเดี่ยมค่ะ ซึ่งชื่อชุมชน huatakhe นะคะ ก็ได้มาจากที่เมื่อก่อนนี้นะคะจระเข้เนี่ยชุกชุมค่ะจึงได้นำมาเป็นชื่อเรียกจนถึงทุกวันนี้ค่ะตลาดเก่า huatakhe นะคะ ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นสองครั้งค่ะจึงทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ทีนี้ทางชุมชนนะคะ ก็ได้มีการนำกลับมาอนุรักษ์และพัฒนาชุมชนนะคะ ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะทำให้ที่นี่นะคะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในแถบชานเมืองที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากมายค่ะ ค่ะโดยต่อไปนะคะ เราก็จะไปทานข้าวกันนะคะ ซึ่งตลาดเก่า huatakhe นะคะ ก็มีหลากหลายร้านมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำร้านอาหารนะคะ หรือว่าร้านขนมค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเลือกสรรกันได้อย่างสบายกันเลยค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของคุณยายนะคะ ซึ่งคุณยายเนี่ยก็ได้มีการเย็บนะคะ แล้วก็ขายเองทุกตัวเลยค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ภายในชุมชน huatakhe นะคะ ก็ได้มีโครงการแยกขยะประเภทต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะนำขยะเหล่านั้นนะคะ กลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ได้ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะภายในตลาดนะคะก็ยังมีกิจกรรมดอยลูกปัดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะที่เราเนี่ยก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมนะคะร่วมกับเพื่อนๆด้วยนะคะ โดยทางร้านเนี่ยก็จะมีลูกปัดหลากหลายสีเลยนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสรรนะคะ แล้วก็มาลอยด้วยตนเองได้ค่ะ นอกจากจะมีกิจกรรมลอยลูกปัดแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเพ้นสีอีกด้วยค่ะ ซึ่งราคานะคะย่อมเยามากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสีได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็สวยนะคะ มีรูปภาพนะคะจากการเพ้นสีนะคะ มีที่นั่งนะคะที่เย็นสบายนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งเพ้นรูปนะคะ คนเดียวนะคะ หรือว่าถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพ้นรูปกับเพื่อนได้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือผลงานของเราสองคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสวยไหม ค่ะก็หลังจากที่เรานะคะก็ได้ทั้งรอลูกปัดนะคะ แล้วก็เพ้นรูปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะขอเข้าร้านของเล่นนะคะ เพื่อย้อนวัยเด็กของเรากันหน่อยค่ะนี่เป็นไงคะ ค่ะสายมูเตลูนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูดวงได้ค่ะ แล้วก็เรานะคะเจอร้านกิฟต์หนึ่งร้านนะคะ ที่ทำจากดินนะคะราคาย่อมเยามากๆค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะคะที่เป็นภาพฝาผนังนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยเราก็ได้รูปมาด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทริปของการเที่ยวตลาดเก่า huatakhe ของเรานะคะ ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ